พวกมึง เอาประชาชนทุกคนพวกมึง ทำไมล่ะมึงเก็บเสื้อเก็บผ้า หอบหอบเสื่อผืนหมอนใบหรือยังมึงเตรียมเก็บเสื้อเก็บผ้าหรือยังทำไมล่ะอืม นาทีนี้ไม่ใช่แค่ไข่แพงไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ไข่แพงไม่ใช่แค่ไข่เป็ดไข่ไก่แพง นาทีนี้ ของแพงน้ำมันแพงทุกอย่างแพงแรงฤทธิ์ ขณะเดียวกันตอนนี้ค่าครองชีพมึงจะชิบหายวายตายหาแน่นอนทำไมล่ะฟันเฟืองสามตัวจบสิ้นหมดล่าสุดฟันเฟืองตัวที่สี่คือนายกรัฐมนตรีประเทศมึงปรากฏว่าเปิดเผยมีดีลลับระหว่างสหรัฐกับประเทศไทย ชิบหายสีจิ้นผิงรู้หมดแล้วเพราะว่าสถานทูตจีนแม่งรายงานไปถึงสำนักงานสีจิ้นผิงเป็นที่เรียบร้อย มีนายกรัฐมนตรีและก็ผู้นำประเทศไหนและมีประธานาธิบดีประเทศใดไหม แม้กระทั่งประเทศฮุนซินเนี่ยแม้กระทั่งฮุนมาเน็ตมีใครไหมแม้กระทั่งผู้นำประเทศลาวมึงอย่าพูดถึงผู้นำประเทศลาวเลยกูเอาแค่ผู้นำอุยกูร์ก็ได้หรือไม่ก็คือเอาผู้นำที่ยังไม่มีประเทศคือผู้นำ ไอ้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 ตรงตะเข็บชายแดนน่ะประเทศอะไรนะที่ยังไม่มีประเทศผู้นำกะเหรี่ยงมึงไม่ต้องเอาผู้นำที่อื่นหรอกมึงเอาแค่มึงกับไปวัดศักดิ์ศรีกับผู้นำประเทศไทยใหญ่อะสมมตินะ กูถามว่าใครเขาเปิดเผยดีลลับกัน มึง มึงเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศแรกในโลกคือไทยแลนด์ที่ได้มีการเปิดเผยว่าประเทศกูมีดีลลับกับอเมริกา มึงเป็นนายกรัฐมนตรีที่ซื่อสัตย์จริงใจต่ออเมริกามาก <laughs> และตอนนี้เนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้หักคอมึงจิ้มน้ำพริกแล้วหรือยังมึงถามก่อน โอ้ย กูก็ว่าดิวลับดิวลับดิวลับอะไรกูก็เช็คไปเช็คมาดิวลับอะไรวะดิวลับอะไรมากูก็ไม่อยากจะมาพูดแหกหน้าแหกตานายกรัฐมนตรีปรากฏฟังเต็มที่เต็มหูเต็มสองรูหู
ที่อย่างที่คนไทยชอบพูดดีลลับใช่ไหมคะ อันนี้ก็ประมาณนั้นก็ได้นะคะ เหมือนว่าคุยในเรื่องของ detail กันอยู่ว่าดีลลับเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ยืดหยุ่นอะไรกันได้บ้าง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยว่าอ๋อเรากำลังดีลสินค้าตัวนี้อยู่เราดีลเรื่องนั้นอยู่ เพื่อที่จะได้แบบอ้าวประเทศอื่นก็ได้ยินหมดตัว เขาก็
Excuse me, sorry, Prime Minister. ว้าวว้าวว้าว Prime Minister <laughs> แม่งลาวรู้หมดแล้วมึง <laughs> รู้ตอนไหน มีสายลับมาล้วงข่าวมึงนี่แหละประกาศไปเต็มศักดาเลย <laughs> นี่อีนายกรัฐมนตรี ไม่มีใครสั่งใครสอนมึงหรอว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีมึงพูดเรื่องสัมพันธ์มึงพูดเรื่องเกี่ยวกับดีลลับดีลลวงความลับคือความลับการดีลลับคือดีลลับดีลลับไม่สามารถที่จะเป็นความลับได้อีกต่อไปถ้าเกิดมึงเอามานั่งแถลงข่าวนี่อีนายกรัฐมนตรีพ่อมึงไม่สอนเหรอ นี่นี่นี่อีนายกรัฐมนตรีพ่อมึงไม่ได้สอนเหรอ <laughs> นี่นี่อีนายกรัฐมนตรี กูว่าแล้วปล่อยให้อีพานทองแท้มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้แล้วมึงไม่น่าจะต้องมาเป็นเลยลำบากมึงจะเปล่าๆอู้กูก็ว่าแล้วอีตุ้งติ้งจะดิ่งสีขี้หมาหมกจกกระเป็ดลำบากมึงเลยนี่ ต้องเอา ลำบากมึงเลยเนี่ยลำบากมากไหม ลำบากมากไหมที่จะต้องแต่งหน้าแต่งตาออกทีวีเนชั่นเสร็จแล้วปุ๊บก็มาพูดคำว่าดีลลับเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยกับอเมริกาเราไม่สามารถพูดออกไปได้เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นความลับ <laughs> แล้วที่มึงประกาศไปทั่วโลกนี่ล่ะ พวกเธอนี่มันรู้ตัวหรือยังอีอึงคึงเนี่ย พวกเธออีอึงคึงนี่มันรู้เรื่องหรือยังมันรู้ตัวหรือยังว่ามันเปยมันปล่อยไก่อะไรออกไปเนี่ย เธออีจันเปงนี่มันรู้เรื่องหรือยัง อีจันเปงนี่มันรู้เรื่องหรือยัง เออแล้วอีแพงพวยนี่มันรู้หรือยัง